อยากให้บ้านดูทันสมัย มีสไตล์และปลอดภัยมากขึ้น รีโนเวทบ้านของคุณด้วยตะแกรงเหล็กเจาะรูลายกลมจีน เปลี่ยนบ้านเก่าให้ดูโมเดิร์นขึ้นในพริบตา ตะแกรงเหล็กเจาะรูลายกลมจีน เป็นตัวเลือกยอดนิยมที่สุด เพราะช่วยพรางตาได้ดี เสริมสร้างความเป็นส่วนตัวโดยไม่ปิดทึบมากเกินไป ดีไซน์หรูหราทันสมัย ลวดลายโดดเด่นทำให้บ้านดูมีมิติและเอกลักษณ์ ช่วยระบายอากาศได้ดี ทำให้บ้านเย็นขึ้น ประหยัดพลังงาน แข็งแรงทนทาน ใช้เหล็กคุณภาพสูง รับแรงได้ดี ไม่บิดงอ นอกจากจะได้ความสวยงามแล้ว ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้บ้านอีกด้วย ตะแกรงเหล็กเจาะรูลายกลมจีน แข็งแรงทนทาน ป้องกันการบุกรุก ลดความเสี่ยงจากการงัดแงะ ตั้งง่ายใช้งานได้ยาวนาน หมดกังวลเรื่องปลวก เพราะตะแกรงเหล็กเจาะรูสามารถใช้งานได้ยาวนานมากกว่าระแนงไม้ทั่วไป สนใจรีโนเวทบ้านให้ดูหรูหราและสวยขึ้น ติดต่อเราได้ที่ ไลน์ แอท steelmetal ค่ะ